เรามาดูตู้อเนกประสงค์สองบานเปิดกระจกกันค่ะ มี สอง แบบให้เลือกนะคะ แบบที่ หนึ่ง เป็นแบบตู้สูงนะคะ ความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซนค่ะ ลึกอยู่ที่ สามสิบแปด เซนนะคะ สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนเลยทีเดียว มี สอง สีให้เลือกค่ะ มีสีดำล้วนแล้วก็สีขาวล้วนนะคะ แผ่นชั้นปรับระดับได้ มีปุ่มพลาสติกรองที่ขาสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคะ ป้องกันการวางโชว์ที่พื้นไม่เท่ากันค่ะ อีกหนึ่งตัวจะเป็นตู้เตี้ยนะคะ ขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบ เซนค่ะ หรือ สามสิบแปด เท่ากันเลย ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ แผ่นชั้นปรับระดับได้เหมือนกันค่ะ มีเลือกสองสีเหมือนกันค่ะ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะคะ ตู้ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อจัดเก็บเอกสารหนังสือ หรือจะเป็นของใช้ผ้าห่ม เก็บสะสมของที่ระลึกก็ได้นะคะ ส่วนกระจกนะคะเป็นกระจกลอนแก้วค่ะ มีความหนาอยู่ที่ ห้า มิลเลยทีเดียว เราใช้ความหนาของเหล็กเป็นพิเศษค่ะ ศูนย์จุดหก มิล ใช้เหล็กคุณภาพดีในการประกอบตู้ขึ้นมาค่ะ หน้าบานตู้เป็นระบบ soft close นะคะ เวลาปิดก็จะค่อยปิดลงอย่างนิ่มนวลค่ะ ค่อยๆลงนะคะ เป็นการถนอมตู้และการปิดเสียงที่ดีด้วย ไม่เกิดเสียงดังในขณะเปิดปิดนะคะ วางจำหน่ายแล้วนะคะ แผนกออฟฟิศชั้นสองค่ะ ที่ร้านตั้งตุ้งเส่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะ สาขาวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่สี่แยกไฟแดงวงแหวนนะคะ ทางไปศรีสะเกษค่ะ มาดูจริงๆได้ที่นี่เลย หรือจะทักเพจร้านก็ได้นะคะ สินค้าดีมีครบหลากหลายต้องร้านตั้งตุ้งเส่งเฟอร์นิเจอร์จ้า